สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยือนสถานที่วัดจุกเฌอจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณนะครับ เราก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาเที่ยวกันสักครั้งนะครับ ที่วัดจุกเฌอแห่งนี้ เพราะว่ามีท้าวเวสสุวรรณนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์ แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมา สักการะบูชาขอพรกันเยอะเลยนะครับ บางคนก็มาบนบานศาลกล่าว บางคนก็มาแก้บนกันนะครับ มาจุดประทัดแก้บนกันให้สนั่นหวั่นไหวเลยนะครับสำหรับวันนี้ ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมา น้อมสักการะบูชาขอพรกับ ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับ วันนี้เราขอพรกัน แล้วก็สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชม ถ้ายังไม่มีโอกาสเดินทางมาไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอพรในคลิปนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับ ก็ขอให้ท่านท้าวรุ่งเรือง ท่านท้าวร่ำรวยนะครับ ได้ช่วยให้มีความสุขมีความเจริญหาเงินหาทองก็ขอให้คล่องๆกันนะครับ ในช่วงขณะนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมานะครับ บริเวณสถานที่ของวัดเยอะวันนี้ก็ หลวงพ่อช้างก็ลงมาเยี่ยมเยียนกับลูกศิษย์ลูกหานะครับ ก็มี ไม้เท้านะครับ อายุโดยประมาณ 130 กว่าปี ก็นำมา เคาะศีรษะให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเพื่อให้เป็นสิริมงคลนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ให้ปลอดภัยแคล้วคลาดนะครับ วันนี้ หลวงพ่อก็ลงมานะครับ เยี่ยมเยียนกับลูกศิษย์ลูกหาที่มากันในวันนี้ เพราะว่าวันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมากันหลายต่อหลายที่เลยนะครับ เพราะส่วนใหญ่จะเดินทางมาทำบุญไหว้พระบางคนก็มาทำบุญถวายสังฆทานนะครับ บางคนก็มาทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์ บางคนก็มา กราบไหว้ขอพรกับพระศักดิ์สิทธิ์นะครับ บางคนก็มา ขอพรกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณหน้าวัดแห่งนี้สองตนนะครับ ก็อยู่บริเวณด้านซ้ายด้านขวานะครับ แล้วก็ส่วนด้านบนข้างบนนู้นก็เป็นที่ รับรองแขกของหลวงพ่อนะครับ เพราะส่วนใหญ่แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมานะครับ นี่ก็คือท่านท้าวรุ่งเรืองนะครับ พี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรบางคนก็ มากอดที่ข้อเท้าของปู่นะครับ เพื่อเป็นการฝากดวงฝากบุญฝากวาสนาอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ความเชื่อแหละนะครับ ก็มาวิงวอนขอร้องให้กับปู่ท่านได้ดูแลช่วยคุ้มครองนะครับ เพราะว่าท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณท่านปู่ท้าวรุ่งเรืองเนี่ยท่านมีดีหลายๆอย่างนะครับ เกี่ยวกับโชคลาภการงานการเงิน บางคนก็มาขอสิ่งต่างๆ ก็ประสบความสำเร็จกันนะครับ แล้วก็มาแก้บนกัน เพราะว่า ท่านท้าวรุ่งเรืองเนี่ย จะดีเด่นในทางการค้าการขายการงานการเงินนะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางพาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณสถานที่วัดจุกเฌอแห่งนี้นะครับ สำหรับวัดจุกเฌอนี้ก็เป็นวัดจุกเฌอที่อยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทราอยู่ติดกับแม่น้ำบางปะกงนะครับ บริเวณสถานที่ของวัดนี้มีความสะอาดและเรียบร้อยมากนะครับ เวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วก็นำรถยนต์มาจอดกันอย่างสะดวกสบายเลยนะครับ สำหรับวัดจุกเฌอนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งนะครับ ของจังหวัดฉะเชิงเทราก็อยู่ติดกับลุ่มน้ำบางปะกงนะครับ บริเวณหน้าวัดชายแม่น้ำนะครับ ก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนั้นสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมถ้ามีโอกาสเดินทางมาแล้วก็มา กราบนมัสการขอพรนะครับ กันตามสะดวกเลยนะครับ บางคนก็ไปกราบนมัสการหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อช้างท่านเจ้าอาวาสบางคนก็ไปกราบขอพรกับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณชายแม่น้ำนะครับ มิฉะนั้นท่านมีโอกาสเดินทางมาแล้วก็อย่าลืมนะครับ มาทำบุญไหว้พระเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดมาทำบุญถวายสังฆทาน สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการทำบุญถวายสังฆทานถ้ามาแล้วก็ขึ้นไปบน ศาลารับแขกเลยนะครับ ก็จะมีพระคุณเจ้านะครับคอยรับถวายสังฆทาน และก็คอยให้ศีลให้พรกับพวกเรานะครับ มิฉะนั้นเพื่อนๆและผู้ชมถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดมากันได้ทุกวันนะครับ เพราะว่า วัดจุกเฌอแห่งนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่มีท่านท้าวเวสสุวรรณที่มีความศักดิ์สิทธิ์สองตน ยืนประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านหน้าวัดนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เดินทางมาแล้วนะครับ ก็มี เครื่องชวลานะครับหรือว่าเครื่องสักการะบูชา ดอกไม้ธูปเทียนก็มีอยู่ที่บริเวณหน้าวัดนะครับ ให้กับท่านได้บูชา ไปกราบขอพรกับท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับสองตนที่ ยืนอยู่ที่บริเวณด้านหน้าวัดนะครับ ประดิษฐานอยู่ ในวิหารนะครับ เพราะว่าวิหารนี้ก็เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อไม่นานนี้นะครับ ทั้งสองวิหารเลย ก็แลดูสวยและงดงามมาก เราก็จะนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่นะครับ ออกสู่สายตาพี่น้องสาธุชนถ้าท่านใดมีโอกาสก็ติดตามพวกเรามานะครับ เราก็จะขอเป็นสะพานบุญให้ เพราะว่าท่านท้าวเวสสุวรรณที่เกิดขึ้นมานี้นะครับ ก็หมายความว่า มาเพื่อบำรุงวัดบำรุงรักษาพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไป โดยการที่จะมีให้ กับพี่น้องประชาชนเดินทางมาน้อมสักการะบูชาขอพรนะครับ เพราะว่าทางวัดจุกเฌอเนี่ยนะครับ ก็คิดว่าจึงสร้างท้าวเวสสุวรรณขึ้นมานะครับ มีไว้ให้กับพี่ๆน้องๆสาธุชนที่เดินทางมาแล้วจะได้มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับท่านท้าวเวสสุวรรณกันนะครับ เพราะว่าคนเราทุกวันนี้ก็ต้องหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งเป็นหลักๆเลยนะครับ ก็เช่นปู่ท้าวเวสสุวรรณโน เช่น พญานาคราชนะครับ จะเรียกว่าปู่อนันตนาคราช หรือว่าปู่ศรีสุโธมย่าศรีปทุมมานะครับ หรือว่า ในหมู่พญานาคราชทั้ง9ตระกูลนะครับ แต่ละวัดก็ส่วนใหญ่จะมีพญานาคราช เพราะว่าพญานาคราชมุจลินเนี่ยเป็นผู้ดูแลรักษาพระศาสนามาตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็ พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมเยือนสถานที่มาอยู่ที่บริเวณสถานที่ของวัดแห่งนี้นะครับ เราก็มาอยู่ที่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เยี่ยมชมกันอยู่ที่บริเวณตรงนี้ 2-3 จุดนะครับ เราก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามชมแล้วถูกใจอย่าลืมนะครับ ฝากหน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ สำหรับช่วงนี้เราจะให้เพื่อนๆและท่านผู้ชม ติดตามเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆ ถือว่ามาร่วมบุญสร้างกุศลกันที่วัดจุกเฌอแห่งนี้นะครับ คนส่วนใหญ่ทั่วๆไปจะเรียกว่า วัดจุกเฌอหลวงพ่อช้างท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็รวมๆกันมาทั้งหมดเลยนะครับ อย่างน้อยๆก็ด้วยความศรัทธาและความศักดิ์สิทธิ์นี่นะครับ ของพี่น้องประชาชนที่มีโอกาสเดินทางมาแล้วก็มาร่วมบุญกันนะครับ มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลมาร่วมทำบุญกับทางวัด เพื่อเป็นการบำรุงวัดบำรุงพระศาสนาของเรานี้ ให้ยืนยาวและให้สืบต่อไปนะครับ สำหรับท้าวเวสสุวรรณนี่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ หลังจากที่เราได้พูดคุยกับพี่น้องประชาชน ก็ได้บอกว่า ชีวิตเมื่อก่อนนี้ลำบากมากนะครับ ตั้งแต่มาเจอปู่ท้าวเวสสุวรรณที่นี่ มาน้อมสักการะบูชาขอพรที่นี่ รู้สึกว่า อะไรต่างๆในชีวิตสำเร็จดีขึ้นจริงๆนะครับ นี่ก็คือคำบอกเล่าของพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาและมาเจอกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็ มีความยินดีนะครับ ที่ได้พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชม มาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เพื่อเป็นการ น้อมสักการะบูชาขอพรกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ทำการค้าการขายก็ขอให้ขายดิบขายดีเงินทองไหลมาเทมานะครับ กิจการงานใดๆก็ขอให้ สำเร็จเสร็จสิ้นลุล่วงด้วยความเรียบร้อยนะครับ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองที่ติดตามพวกเราอยู่ในขณะนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชม เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ ของวัดจุกเฌอนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ลักษณะต้นเสานะครับ มีผ้าสามสีผูกอย่างมากมาย หลายต่อหลายร้อยชุดเลยนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาไหว้ขอพรกับท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็พาให้กับเพื่อนๆและท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกัน เพื่อเป็นพุทธบูชากันแล้วกันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็มาเกือบจะถึงช่วงสุดท้ายรายการแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะอำลาพาจากกันไปนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้มาโดยตลอดนะครับ ถูกใจแล้วก็ช่วยกันแชร์ออกไปนะครับ เพื่อเป็นการเผยแผ่ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณ วัดจุกเฌอ นะครับ เราก็มาเยี่ยมชมอยู่ที่ สถานที่ของท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ยังไงก็พวกเราก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมที่ ติดตามและเป็นกำลังใจ ช่วยกันดูช่วยกันชมกันให้จบคลิปนะครับ เรามาถึงช่วงท้ายรายการแล้วเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะย้อนรอยถอยหลังกลับมาพบกันอีก ก็ขอให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมที่ ติดตามชม เราก็ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนนะครับ วันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนมา ร่วมกันอย่างมากมายนะครับ มาทำบุญกับทางวัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาไหว้ขอพรกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่ บริเวณสถานที่ด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณที่อยู่ตรงนี้นะครับ